สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกกลุ่ม High VIP นะฮะ อยู่กับผม High Howdy เหมือนเดิมครับ ถ้ามาเจอผมแบบนี้นะฮะ แสดงว่ามีฟุตบอลเตะนะครับ วันนี้มีฟุตบอลเบลารุสลงเตะเหมือนเดิมครับ ยังคงเป็นลีกเดียวครับที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปิดหนี ไม่ได้เลื่อนการแข่งขัน ไม่ได้ยกเลิกนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่กำลังเตะอย่างมากนะฮะ ซึ่งวันนี้ดูโปรแกรมแล้วเนี่ยก็เป็นฟุตบอลถ้วยของทางเบลารุสนะครับ ซึ่งจะแข่งวันนี้ต้องบอกว่าต้องคอยเช็คให้ดีครับในแต่ละวันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเลื่อนหรือเปล่า แต่วันนี้ไม่เลื่อนแน่นอนครับ คู่ที่ผมจะเลือกมาครับเป็นคู่ 5 ทุ่มครึ่งครับดินาโมบรัสพบกับชัคติยอนะครับ คู่นี้นะครับถือว่าสูสีมากๆถ้าเป็นผลงานในลีกก่อนแล้วกัน ผลงานในลีกเนี่ยอันดับเนี่ยแทบติดกันเลยครับดินาโมบรัสเจ้าบ้านวันนี้นะครับอยู่อันดับ 10 ของตารางนะครับ ขณะที่ชัคติยอเนี่ยอยู่อันดับ 9 ของตาราง แต่ว่าคะแนนเนี่ยคือ 4 แต้มเท่ากันเลยครับ เป็นรองในเรื่องของลูกได้เสียเท่านั้น นะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ แต่วันนี้ดินาโมบรัสนะครับเล่นในบ้านกำแพงเลยอยู่ที่ ปอปาตากลม นะครับ เหนือกว่านิดนึงด้วยกัน ถ้าไปดูเรื่องของสถิติการพบกันนะครับของ 2 ทีมนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าดินาโมบรัสนะครับ เจอกับทาง ชัคติยอมา 2 เกมในบ้านเนี่ยก็ชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 ไม่ได้แพ้เลยนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีคือ 3 เกมหลังสุดเนี่ยดินาโมบรัสไม่แพ้ชัคติยอเลยนะครับกำแพงวันนี้ถือว่าก็เลยค่อนข้างอาจจะเอียงมาทางดินาโมบรัสนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผลงานในบ้านฤดูกาลนี้แล้วกันนะครับ ฤดูกาลนี้ที่เปิดการแข่งขันมาเนี่ยดินาโมบรัสนะครับนัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้ให้กับสลาเวียไป 1-2 นะครับ ขณะที่ชัคติยอนะครับกับผลงานนอกบ้านนะครับ ถือว่าดีมากๆชนะมา 2 เกมรวดแล้วนะครับ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน แต่ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับการเล่นในบ้านนะฮะของทางดินาโมบรัสเนี่ยน่าจะเน้นพอสมควร เล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบ นะครับ รายการฟุตบอลถ้วยนะฮะของทาง เบลารุสเนี่ยจะแข่งแบบเย่าเยือน ซึ่งวันนี้จะแข่งที่ดินาโมบรัสก่อน ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าดินาโมบรัสต้องการจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีนะครับ เพื่อทำให้เกมที่2เนี่ยมาเล่นง่ายขึ้น อย่างแย่ผมว่าแค่เสมอนะครับ อาจจะเสียหูหนึ่งแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ดินาโมบรัสจะสามารถเก็บชัยชนะได้ก่อน ดังนั้นคู่นี้ครับผมเลือกไปที่ดินาโมบรัสนะครับ เชื่อว่าจะสามารถกุมชัยชนะได้ครับ และนี่คือ 1 ตัวชัวร์จริง ที่ผมเลือกมานะครับในฟุตบอลเบลารุสนะครับ แต่เป็นฟุตบอลเบลารุสคัพหรือว่าฟุตบอลถ้วยนั่นเองนะฮะชอบเหมือนกันตามได้นะครับ ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ ยังไงขอให้โชคดีนะฮะ เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ